เลยเพคะองค์หญิง
ฉันไม่อยากมี
ลงทุนชุดใหม่
ไม่ชอบ
แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย
เอ่อ
มาถึงแล้วไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าด้วย
องค์หญิงเรียกก่อนเพคะ
เรียกเลยนะ
ส่งส่งเสียงไปเลยเพคะ
เขาต้องจับเราได้แน่ ๆ เลยอะ
ส่งเสียงเราไปเลยเพคะ
Hi darling
เฮ้ย
ใครวะเฮ้ย
ฟ้อง
เดี๋ยวลองฟังดีๆก่อน
ฟังฟังฟังดีๆ ฟังดีๆวะ
อาจจะเป็นทัวร์มาลงเมืองเราหรือเปล่า
เฮ้ย
พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะฟังดีๆฟังก่อน
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
อีกรอบหนึ่งไหมคะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบ
Hi baby
เฮ้ย
ลิ้นคับปากเนี่ยมีอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ
องค์หญิง
มาอีกแล้วเหรอ
มาเยอะ
รู้นี่จะทำยังไง ไปบอกว่าเราอยู่แล้วก็ไล่กลับไป เข้าใจ
ไปบอกว่าไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วก็ไล่กลับไป
ไล่กลับไป
เออ
ลิเกกินเรื่องกินเรื่องนี่
อยู่หรือเปล่านะ
ช้าจังเลยอ่ะ
ก็ไล่กลับไม่ชอบผู้หญิง
เล่นไลน์อยู่หรือเปล่านะ
เออทำไมโคมพระยาองค์หญิง
โอ๊ยเออเออโอเค โอเคไอ้คือ วันเนี้ยหญิงมาคือคือ
พะยะค่ะ มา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 ทำอะไร
หญิงหญิงหญิงมีธุระ
ฮะ
มีธุระ
มีมีอะไรนะ
มีธุระนิดนึง
มึงแปลที่กูฟังไม่เข้าใจเนี่ย
มีธุระนิดนึงใช่
มีธุระนิดนึง
ใช่
เจ้าพี่ทิเบตอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
เจ้าพี่ทิเบตอยู่หรือเปล่า
เอ่อพระองค์ท่านทิเบต สั่งก็หม่อมชั้นหมื่นบ้องออกมากราบทูลองค์หญิงว่าไม่อยู่พะยะค่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
แล้วแล้วแล้วเราไปไหนอะ
เอาไม่อยู่แล้วใครจะใช้หม่อมชั้นมาล่ะ
แสดงว่าอยู่
อยู่
ไม่อยู่
อยู่อยู่เดี๋ยวบอกฉันจัดการเอง โอ้ยใจเย็น
อยู่ที่ไหนแล้วไม่อยู่
ใจเย็นเย็นๆอะไรนะ
องค์ท่านทิเบตไม่อยู่
แล้วใครใช้ออกมา
องค์ท่านทิเบต
แปลว่าอยู่ข้างใน
แสดงว่าอยู่ข้างใน
องค์หญิงใจเย็นๆไหมคะ องค์หญิง
จัดการเลยนะ
องค์หญิงดูหม่อมฉันและทำตามนะเพคะ
ทำตามด้วยเหรอ
ใช่ไหมคะ
ช้าๆนะ
บ้อง
อะไรอ่ะ
ดูนี่นะ
แล้วพาองค์หญิงมาทำไมเนี่ยอ่ะผู้ชายมันน่าเกลียด
ทำไมล่ะ
มันไม่ได้
มันเป็นคู่มั่นคู่หมายกันอ่ะทำไม
อ้าวยาย
ดู ดูและทำตาม
ดูอะไร อ่ะ
ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ
ไม่กอด
ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ ติ๋งแงะ
ไม่ได้
ไปบอกทิเบตราชาองสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ไม่ได้
ปากปากปาก
กอด
เชิญ แบบนี้นะเพคะ
ต้องไปอย่างนี้เลยเหรอ และเอวกูก็ไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะทำอะไรมา
มันไม่ได้ทำอะไรมา มันไม่ค่อยดี มันขับรถทั้งคืนมันเมื่อย
ทำอะไรมาแหละ เล่นได้หรือเปล่า เล่นไม่ได้แล้วออกไป
มันถึงทำงานมันก็ต้องทำต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อีกทีดิ
ติ๋งแงะ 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 ไปบอกทิเบตราชาองสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ปากปากปาก
อุ้ย นี่
แรงแรงหน่อย แบบนี้นะ
มันก็ได้เท่านี้แหละ
โอ้ยไม่ได้
ได
หรอก
้ซ้อมก่อน
เป็น เฮ้ย เฮ้ย
โปรดก่อนนะทิเบตราชา องค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบ
เฮ้ย บ้อง
ไม่ได้หรอก
ไปบอกกระสุมายา
มันไม่ได้หรอกไม่เอาไม่เอา
ทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า ไป
อะไรป้าบป้าบอ่ะ
น่าเกลียด
กูเพื่อนเล่นมือ
ไม่ใช่ก็
ออกไป
ก็มันทางเล่นมันต้องเล่นไง
ไม่ทำไล่ไป
ป้าบป้าบ
ทุเล่ไป ไอ้นี่เนี่ย
เอานิดเดียวไหมคะ
ทุเรศทุลัง
เดียว
มันน่าเกลียด
นาเกะเอานิดเดียวก็พอ
เมื่อย
หน่อยเดียวไปคะองค์หญิง
โปรดก่อนองค์สุมายาทิเบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกสิเอออะไรนะ
เอาหญิงใจเย็นๆไปคะตั้งหลัก
โอ๊ย มันน่าเกลียดทำไม่ได้หรอก
นิดเดียวนิดเดียว
เขาเป็นองค์หญิง
ขอทำได้
อันนี้หนึ่งอ่ะอ่ะ
อันนิดนึง
ตามใจมันเลย
บ้อง แบบกลับนะอันนี้ขอหนูขอนิดเดียวเองนะ เพราะว่ามันน่าเกลียดนะคะ
อาจจะไม่ได้นะคะนิดนึงนะคะ
หนู นิดเดียวนะคะ
อ่า นิดเดียว
อะไรไหมคะ
ไปบอกทิเบตราชาองค์สุมายาแล้วมาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า ป้าป้าป้า ไปบอกทิเบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า ติงแน่ติงแน่ติงแน่
องค์หญิงไหมคะ
ติงแน่ติงแน่ติงแน่
องค์หญิงไหมคะ แรงกว่าหม่อมฉันอีกไหมคะ
จริงเหรอ เออ
บ้องไอ้บ้อง
บ้องเป็นอะไรอ่ะ
นี่กูเมาอะไรเนี่ย
เป็นไร
องค์หญิงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
ก็ก็แหน่ไงแหน่
อ๋อทำไปเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ไออีกทีทีไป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 
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่
ไม่จะโว้ย
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่
เอ้า
ไปบอกทิเบตราชาสุมายามาขอขึ้นเฝ้าป้าป้าป้า
มา เออ
ไปโหมาแรงกว่าเดิมอีก
มา
เอาแรงจากไหนวะน่ะ
โปรดก่อนนะที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าป้าบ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 
เฮ้ย อุ้ย ไอ้น่าเกลียด ไปบอกกระสุมายาทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า
แกไม่ต้องมา
ไป
ป้าบด้วย
กูไม่ทำ
ต้องป้าบ
ออกไป
ต้องป้าบ
เดี๋ยวหัวขาดกูไม่ทำไป
ต้องป้าบ
กูไม่ทำ
ต้องป้าบ
กูเลยเหมือ
ต้องป้าบเลยไม่ได้ต้องทำ
กูพระเอก ไอ้บอง ไปบอกกระสุมายาทิเบตราชาไม่เข้าเฝ้า ป้าป้าป้า ป้าป้าป้าพอใจยัง
ไอ้นี่ถนัดออกข้าง
ไม่
โปรดก่อนองค์สุมายาทิเบตราชาให้ขึ้นเฝ้า
เหนื่อยแล้วเหรอ
พอ พอ
วันนี้ไม่มาน้อยจังอะ
กระเบนเนี่ยกูไปตะคริวแล้ว
พี่ไปไหนไปเข้าหญิง
ใช่เหรอ ไอ้นี่เนี่ยทุเรศทุลังทะลึ่งตึง
จับตัวป้าป๋า
เดี๋ยวป๋าตบปิวเลยเนี่ย เข้ามาได้ไง อย่าจับ เข้ามาได้ยังไง
ก็บอกบอกว่าเจ้าพี่ให้ผมใช้เข้ามาได้เลย
ใครบอก
บอง
ไอ้บ้องบอก
ใช่
รอแป๊บ โอ้โห รอกินลมกินลม เฮ้ย
อะไร
มึงติดลมอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็นั่งพักอยู่
ทำไมเหนื่อย
เอาทำไมอ่ะ
มึง กูบอกว่าให้ไล่กลับไป
ก็ไล่องค์หญิงแล้วองค์หญิงเขาไม่ไปก็เลยไล่เขาไป
ไล่ไม่กลับมึงเลยไล่เขาไปข้างใน
พะยะค่ะ ก็คุยคุยไปก่อนไงก็พักคู่มั่นกัน
มึงนี่ลูกพ่อมึงจริงนะชอบไล่ผู้หญิงเข้าห้องเนี่ย
สาบานว่าพระองค์ท่านไม่ชอบ
ไม่เคย ไม่ชอบ
คือไม่อยากมีเมีย
ไม่อยาก
ไม่ชอบเมีย
ไม่เอา
ไม่ชอบเมียในเรื่อง
ข้างนอกก็ไม่ชอบ
เจ้าพี่ไม่ต้องเถียงมันไม่ต้องเถียงเขาแล้ว มันเข้าตัว
สุมายา เข้าตัวอะไร
อ้าวมาทางนี้ป๊าป๊า
องค์ไหนลงเนี่ยสุมายา
ป๊าป๊ามาทางนี้แล้ว
สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาเนี่ยมันน่าเกลียด
ทำไม
นี่มันตำหนักของพี่ เจ้าเป็นหญิง
แล้วยังไงเพคะ
ก็พี่ไม่ชอบ
คือ ไม่ชอบได้ยังไง จริงๆแล้วเราเป็นคู่มันกัน
นี่ จับตัวพี่ดิขนลุกหมดแล้วพี่ไม่ชอบผู้หญิง
ซึ่งหม่อมฉันจะเข้านอกออกในได้ตามใจชอบ
มันเป็นแผ่นดินของเจ้าก็จริง เจ้าเคยเข้านอกออกในที่ไหนก็ได้ตามใจชอบมันถูก แต่ไม่ใช่ตำหนักของพี่ที่เบตพี่มีโลกส่วนตัวสูง
นี่
อีกอย่างหนึ่งบางวันพี่เล่นเกมอยู่พี่ใครใครมายุ่ง ไม่ชอบ นี่ เป็นคู่มั่นก็จริง อันความจริงแล้วเนี่ยพี่ไม่อยาก ไม่อยากจะมีคู่ครองตอนนี้ และจะบอกไว้เลยนะ ถ้าเจ้าขืนมาดื้อรั้นกับพี่ มาจู้จี้ทุกวันไม่แน่ พี่อาจจะถอนมั่นก็ได้
ไม่ได้นะเพคะ
ได้สิ
เจ้าพี่ไม่ชอบแต่มันฉันชอบนี่
ขอร้องนะ สุมายา
เพคะ
แล้วก็เนี่ย
อะไรเพคะ
กลับไปซะเลย ถ้าไม่มีธุระสำคัญเนี่ย รีบออกจากตำหนักพี่ไป
กลับเถอะองค์หญิงพาองค์หญิงเข้าไป
อย่ายอมเขา
เฮ้ย
เอาเลยไหมคะ
จะทำยังไงดีนะ
สุไม้
ให้เธอ
หาเรื่องแล้วมึงอะ
ก็เขาชอบ
บอกรักฉันมา
เขาเป็นคู่มั่นเขาก็ต้องมาหา
จะทำยังไงดีนะ
ไม่น่าพิศวาส
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยัง
ไม่เอา
ไป
ไงให้รู้
อย่ามายุ่ง
ความใน โดยไม่ต้องตอบ
ฉันไม่ชอบ ฟูฟูงี้ไม่ชอบ
ไป
ว่ารักว่าชอบถ้ามากเท่าฉันจะท
สุมายา
มึงอะพาองค์หญิงกลับไปไป
ำยังไง
น่ารำคาญ
จะทำยังไง
มันดูไม่ดี
กันดี ให้มีเพียงฉัน
มันไม่ได้ องค์หญิงเข้ามา
ไม่เอา
และเธอจะทำยังไงดีนะ
ยังไม่อยากแตะเลยมือเนี่ย
จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ
ไป
จะทำยังไง
พ่อ
ดีนะจ้องตาและสาบ
ไอ้บ้อง
อะไร
เห็นไหม
ความ
อ่ะ
เนี่ย
ใน จะทำยังไง
ก็จะไปไล่เขายังไงเขาเป็นคู่มั่น
ไง ให้เธอเข้าใจ
พาองค์หญิงกลับไปก่อนมันน่าเกลียด
ฉันเลย
ไม่ชอบพี่เกลียด
ไม่ไม่ดู
จ้องตา
เฮ้ย
ก็แล้ว
ไอ้บ้อง
ยิ้มให้ก็แล้ว
ไม่ต้องมายิ้ม
ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย
ไม่น่าพิศวาสพิศวงเลย
ก็เห็นเอาหุ่นทรง
เฮ้ย
ก็เห็น
เขารักเราก็อย่างนี้แหละ
ตื่นเต้นเห็นแต่เธอ
มึงนี่
อ่ะขอพระคุมัน
ทำตีลูกเตอ
นี่นี่
สุนเบิก
เฮ้ยไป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 เฮ้ย
เอาแล้วครับเฮ้ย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 เป็นผู้ชาย
รำคาญ
สุมายา
จะทำยังไงดีนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ให้เธอบอกรัก
พี่บอกให้หยุด
จะทำยังไงดีนะ
ให้หยุด
จะได้เธอลูกชายพาบาน
หยุด ไม่หยุดเหรอเอ้ยเจ็บไหมเล่า
ไปตบซะปากเจอเลยเนะ
เจ็บไหม
ปากกูจ่ายอยู่แล้ว จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
โอ้โหลอยหน้าด้วย
คบคบกันมานานไม่ยอมไม่ใช่นามสกุล
ไม่เคยคบใคร
รักและชุลมุนก็พอจะอดทนไว้
เขาฟันแล้วทิ้ง
อุ้ยถีบไปด้วยเลย
มาแล้วก็จะเป็นแรงหมอบใจ
อะไร
ไม่
ทำใจว่าเราต้องขาดทุน
ไม่ต้องมายั่วพี่ พี่ถือศีล
ซักไปเป็นเดือนเป็นเพื่อน
สุมายา
กูบอกให้พาผู้หญิงกลับไปมันดูไม่ดี
ไอ้บ้อง
เป็นแบบไม่ดู
สุมายา
ปีไหนต้องไม่ยอมพอคุณ
ยา ไม่หยุดหยุด หยุด
ขาดทุนฉันก็ไม่ยอมขาดทุน
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย เฮ้ย
วันนั้นเราแต่งไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ ย
ฉันยังไม่แน่นอนค่ะ
เอา เอาเฮ้ย
วันไหนก็มา
ไม่ชอบจะไปเต้นตามเขาไง
ปี
มึงไม่ห้ามกู
ล่ะ
ฉันก็ยังสีนอนฟ้า
ร้องไปชอบ
เสียงขันหมากผ่านมา
เหนื่อยสิ
ฉันต้องภาวะคอยเธอ
บอกให้หยุด
คบคบกันมานานเวลายิ่งผ่านไปไกล
ไม่ชอบ
ลักลักไปทำไมถ้ายังไม่กล้า
สุมายา หยุด
นะ
หยุด
ฉันยัง
โต
เหนื่อยแล้วนะ
หาเรื่องห้ามเลย
องค์หญิงกลับเถอะเชื่อหม่อมฉัน
พระนางห่วงหาจึงมาให้เห็นจะไม่ขอเว้น
มีอะไรตรงเนี้ยเรียกมา
ช่องว่าง
ไปซะ
อย่าทำเป็นดานหานห่าง อยากอยู่เคียงข้าง กับพี่
อืมขนลุก
ถ้าได้น้องไปจะบอกไม่ธรรมดา
เฮ้ย
จะรู้สุมายา
เฮ้ย
ดีดี เพคะเพคะเพ จริง
เขารักเขาชอบเราก็อย่าไปว่าเขาเลยต้องคุยกันดี
รูปร่างมันหนูตามงานวัดไม่ชอบ
โอ้แรงมากเลย
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไปให้พ้น
ไม่ไปจ้า
เพราะพี่ไม่อยากจะสน ใจน้องร้อนรนแบบนี้ ตัวเจ้าเกิดมาเป็นผู้หญิง
ทำไมจ้า
แหม เที่ยววิ่ง หางชาย เป็นหญิงต้องมีอย่างอาย
ว้าย
มาทำนิสัยบัตรสีใหญ่ดื้อด้านทำได้ พี่จะเอาไม้ ไล่ตี
เดี๋ยวจะพี่ทำอะไรอ่ะ
จะตีไง
จะตีเหรอ
ใช่
ช่วยด้วยค่ะผัวจะตีเมียแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้ยชิบหายประคองจมูกจังเลย
ช่วยด้วย
ๆ ไปเลยพาเอาหญิงไป
สุมายา พอกันเลยนะ
ช่วยด้วยพ่อจะมีเมียอีกแล้วอ่ะ
หยุด สุมายา โอ้โหสุมายาอ้าวมาดื้อเหรอ
เฮ้ย
สุมายา
เฮ้ย
นี่ดื้อเหรอไอ้บองมึงรีบตามไปเลยนะ
ด้วย
ไอ้เวนสุมายา.